สยองเสี่ยเจ้าของฟาร์มพลัดตกบ่อมีจระเข้ 90 ตัวคนในบ้านเผยเหตุการณ์ก่อนหน้ายิ่งสลดใจ เกิดจากความประมาทวันที่ 26 พฤษภาคม Facebook Page World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้มีการรายงานภาพวันที่ 26 พฤษภาคม 2023 เวลา 5:45 น.เมืองเสียมราฐเจ้าของฟาร์มวัย 70 ปีเดินเล่นในช่วงเช้ากับภรรยา ในบ่อจระเข้หลังบ้านตามคำบอกเล่าภรรยาได้กลับเข้าบ้านก่อนชายวัย 70 ได้ใช้ไม้ไผ่ไล่จระเข้ในบ่อ แต่จระเข้ได้งับไม้ไผ่และสะบัดทำให้ชายวัย 70 พลัดตกลงไปในบ่อ จากนั้นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เรียกให้คนช่วยภรรยาและลูกได้เข้ามาไล่จระเข้ออก แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทั้งนี้มีรายงานว่าในบ่อดังกล่าวมีจระเข้อายุระหว่าง 10-12 ปีจำนวน 90 ตัวซึ่งทางญาติได้เตรียมทำพิธีทางศาสนาแล้ว ล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าว Fresh News ระบุเพิ่มเติมว่าชายวัย 70 รายนี้ ได้ปีนลงไปในบ่อจระเข้ของตนและเห็นจระเข้กำลังวางไข่อยู่ในรัง จากนั้นเชือกที่ผูกจระเข้ได้หลุดออกทำให้เขาหงายหลังลงไปในบ่อจระเข้ขนาดใหญ่ซึ่งมีจระเข้อายุระหว่าง 10 ถึง 12 ปีจำนวน 90 ตัว จระเข้กัดเขาขณะนั้นเขาร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ตามรายงานเพื่อนบ้านวิ่งไปบอกครอบครัวให้ช่วยเหยื่อระหว่างนั้นจระเข้ก็กัดเหยื่อไปหลายที่ทั้งโคนขาท้องคอ และข้อศอกฟาร์มแห่งนี้เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ปัจจุบันฟาร์มมีพื้นที่ฟาร์ม 4,350 ตารางเมตร มีบ่อเลี้ยงจระเข้ 21 บ่อรวม 3,524 ตัว ตัวผู้ 907 ตัว ตัวเมีย 212 ตัว จระเข้วัยรุ่น 2,405 ตัว